ตอนนี้เราก็กำลังจะสายนะคะ ก็ไม่กำลังจะหรอกสายแล้ว เพราะมันเก้าโมงแล้วยังอยู่ เอ็ม อาร์ ที เลย
ก็จะเห็นมีการหดตัวของกล้ามเนื้อ quadriceps ก็จะเห็นขาเนี่ยขยับ
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอให้ดูตรงนี้เป็นบริเวณที่เรียกว่า patella นะคะ เป็นกระดูก
หด
โอ้ตาวิ้งเลย
หดเลยหดหดเลยดูดู
อันนี้เป็นการตรวจอะไรนะ cornea ใช่ปะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง To My Fah นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปเรียนด้วยหนึ่งวันนะคะ วันนี้มีเรียนเอ่อสรีระวิทยานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหนึ่งวันของนักศึกษาพยาบาลทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็กำลังออกจากหอเพื่อที่จะไปมอนะคะทุกคนก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วมีเรียนเก้าโมง <laughs> จะสายไหมอะเดี๋ยวเราก็จะน่าจะนั่งรถตู้ไปถ้ามีรถตู้ถ้าไม่มีก็ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ขอออกก่อนแล้วกัน โอ้ว่างเปล่ามากพบกับความว่างเปล่ามันไม่มี เอ็ม อาร์ ที เออมันไม่มี เอ็ม อาร์ ที แต่ว่ามันไม่มีรถตู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป เอ็ม อาร์ ที นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่จะไปมอนะคะทุกคน เดี๋ยวเกริ่นให้ฟังว่าสรีรวิทยาเรียนกับอะไร แต่เราไม่รู้หรอกนะ เราจะให้ตัวท็อปของคณะเป็นคน
ตัวท็อปอะไร
บอก <laughs> ลินช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าสรีระเรียนอะไรคะ
ก็เรียนเกี่ยวกับการทำงานของระบบร่างกายทั่วไปปะ
อ่าใช่ การทำงานของระบบร่างกายทั่วไป อันนี้คือคำบอกเล่าจากตัวท็อปของคณะนะคะทุกคน
ตัวท็อป
ชื่อหลินจำไว้เลยจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแน่นอนเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรานะทุกคน
เอ้ย
อันนี้คือไม่ได้โมนะเรียนเก่งมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงสถานีสีลมนะคะ เหนื่อยอะเดินมา เอ็ม อาร์ ที ไปเลยที่เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบห้า ก็โอเคไม่น่าจะสายนะคะ อาจจะเลทเลทนิดนึง ห้านาทีสิบนาที
สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม Station. Please mind the gap between train and platform.
ถึงสถานีสีลมแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะสายนะคะ ก็ไม่กำลังจะหรอกสายแล้ว เพราะมันเก้าโมงแล้วยังอยู่ เอ็ม อาร์ ที เลยอะ อันนี้คือตึกข้างหลังเราคือตึกศิรินทรานุสรณ์ที่เราเคยถ่ายไปช่วงคลิปสามวันก่อนสอบนะคะ ที่เรามีมาเรียนที่ตึกนี้ ทุกคนก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ อันนี้เราจะเรียนอีกตึกหนึ่ง ก็คือตึกเฉลิมพระเกียรติ วันนี้เราจะเรียนห้องประชุมใหญ่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเรียนรวมนะคะ ก็จะ คนเยอะมากๆ
ก็คือพอบวกค่อยๆออกไปทีละนิดใช่ไหม
ตอนนี้ก็ถึงมอแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ
ตัวลบก็พยายามตามไป
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในการเรียนมาให้ดูนะคะ
เหมือนกับ อะไรที่เป็นขั้วบวกขั้วลบอะไรหนุ่มสาวได้มาพบเจอ
ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะทุกคน ซึ่งอาจารย์ก็ปล่อยแล้ว อาจารย์ปล่อยเร็ว ปกติจะเลิกเที่ยงนะคะ แต่ว่าอาจารย์สอนไวมาก เลิก สิบเอ็ดโมง ก็คือมีเวลาพัก แล้วก็เดี๋ยวไปเรียนที่ตึกแพทย์พัฒน์ที่จุฬานะคะ ตอนบ่ายโมงตรง ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
เออฮัลโหล
เลิกเรียนแล้ววันนี้เราจะไปกินอะไรกันคะทุกคน เพื่อนๆ คุณอยากกินอะไรคะ คุณลิน
กินอะไรก็ได้ที่มันอร่อยอร่อย แต่ผมฉันยุ่งมาก
จริง ตอนนี้เขากำลังแพนิคเรื่องผมร่วงนะคะ งงมาก คือร่วงแบบ นิดเดียวเพื่อนก็คือแพนิคเลย งงไม่ไหว
ไม่นิดเดียวมันเยอะมาก
เลิกเรียนแล้วดีใจ อันนี้คือเอาเสื้อกันหนาวมาใส่เพราะว่ามันหนาวมาก แล้วห้องที่เรียนตอนบ่ายเรียนตึกแพทย์พัฒน์ก็คือหนาวแบบหนาวจริงทุกคนหนาวแบบจะตาย บ่นอะไร งงไปกินข้าวกันเถอะ บ๊ายบาย ปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะทุกคน จริงๆก็ไม่ได้เลิกเรียน แต่แค่รอเรียนต่อเลิกเที่ยงเหมือนเดิม อาจารย์อีกคนนึงจะมาสอนแทน มันเศร้า อวสานข้าวเที่ยงและอวสานข้าวเช้า เดี๋ยวเราจะเปิดสไลด์ที่เรียนไปเมื่อเช้าให้ดูนะทุกคน แอบแอบ แอบทำไมงง เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างแรกก็คือขออวด อ้าว น่ารักไหมทุกคน <laughs> น้องโฟร์โอเค อันนี้ก็เป็น สไลด์ที่เรียนเมื่อเช้านะคะ ซึ่งจริงๆมันมีหลายสไลด์ เอาดูแค่นี้พอนะคะ นี่ ก็จะเรียนประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือสไลด์และตัวอย่างที่เรียน นี่เราก็จะต้องเลคเชอร์เอง ซึ่งลายมือก็อุบาทมาก
เนื้อลาย
อาจารย์คนใหม่มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะขอตัวไปเรียนต่อกันนะคะสรุปเลิกเที่ยงเหมือนเดิม <laughs> เจอกันอีกทีตอนพักเที่ยง
กล้ามเนื้อเรียบของด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ส่วนกล้ามเนื้อหัวใจส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์
เราก็จะไปกินข้าวกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาที ซึ่งก็เลทมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ ตอนนี้ก็คือมากินข้าวที่โรงพยาบาลจุฬานะคะทุกคน ก็เป็นศูนย์อาหารก็กินสเต็ก น่ากินไหม อยู่ๆก็อยากกินเนื้อสัตว์ขึ้นมานะคะ อยากกินสเต็กก็เลย โอเค เดี๋ยวไปดู ตอนเรียนตอนบ่ายเลยละกัน ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน และกำลังจะเดินไปเรียนที่ตึกแพทยพัฒน์ที่จุฬานะคะ ซึ่งจริงๆเราก็อยู่ในจุฬานี่แหละ แค่เราอยู่ตรงศูนย์อาหาร แล้วเราก็เดินข้ามถนนมาเพื่อไปเรียนแค่นั้นเองง่ายๆ แต่ตอนนี้ขออนุญาตข้ามถนน โอเค ไม่มีรถ หลังจากที่ไปดูชาตามือมาก็คือคนเยอะมาก เราก็เลยต้องเดินกลับมาซื้อน้ำที่ศูนย์อาหาร แล้วก็ให้เพื่อนขึ้นไปเรียนก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีน้ำจะกิน ลืมกรอกมา ซึ่งจริงๆในกระเป๋าคือมีขวด แต่ว่าไม่ได้กรอกมานะคะ น้ำมันหมดแล้ว กะจะไปซื้อชาตามมือ แต่ว่าแบบคิวเยอะมาก ถ้าสั่งก็คือน่าจะไปเรียนไม่ทัน ก็เลยเดินกลับมาซื้อน้ำที่ศูนย์อาหารมาอีกหนึ่งรอบ สู้ชีวิตมาก ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเรียนแล้วนะทุกคนก็รอเข้าเรียน แล้วก็ได้น้ำมาแล้ว อร่อย <laughs> ชื่นใจ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในห้องเรียนแลบแล้วนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยจะสอนอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าตอนเรียนแล้วเนี่ยก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเรียนอะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวฟังอาจารย์แล้วก็เรียนก่อนนะคะ
ไม่ว่า อะไรมา
ตอนนี้ก็คือจบไปแล้วนะทุกคน อาจารย์เขาก็สอนแบบเกริ่นก่อนที่จะทำแลบนะคะ ไปหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราก็จะเริ่มทำแลบกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำแลบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำแลบนะคะทุกคน มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจ reflex แล้วก็มีสำลีแล้วก็มีไฟฉาย ซึ่งเอามาทำอะไรไม่รู้ แล้วก็มีไม้เคาะ reflex นี่เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนที่อาจารย์สอนว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้คือดูดิ ที่บอกว่าห้องนี้มันหนาวนะคะ ดูแก้วน้ำอ่ะยังไม่ละลายเลยอะทุกคนคือมันหนาวจริง
แขนเนี่ยลงน้ำหนักมาที่คนทดสอบเลยนะครับห้ามเกร็งนะไม่งั้นมันจะเคาะไม่ขึ้น นะครับ ดูพี่เขา demo ให้ดูหน้าห้องนะครับ เหมือนเดิมนะเราจะตรวจ quadriceps อ่าก็จะเห็นมีการหดตัวของกล้ามเนื้อ quadriceps ก็จะเห็นขาเนี่ยเตะออกไปข้างหน้า อ่าก็จะเห็น กล้ามเนื้อ gastrocnemius เนี่ยหดตัวถูกไหมครับก็จะมีเกิดเป็น
เออมันกระโดดเพราะแรงอ่ะ
อันนี้เพื่อนกำลังเคาะ reflex นะคะทุกคน เพราะว่าอาจารย์สอนไปแล้วตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อนก็คือกำลังหัดเคาะ ลินโชว์หน่อยความโปร <laughs> นี่ไงได้แล้ว เฮ้ยเก่งอ่ะชมหน้า อันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำการเคาะ triceps ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นกล้ามเนื้อบริเวณนี้ ซึ่งมันชื่อ triceps นะ เราก็จะใช้ไม้เคาะ reflex ในการเคาะ อ่าคอนเทนต์แล้วหนึ่ง เฮ้ยมันตอบสนองอยู่นะ ก่อนที่เราจะเคาะ reflex นะทุกคนเราก็จะต้องทำแขนให้มันแบบอยู่ในท่าที่สบายที่สุดนะคะ แล้วก็เคาะเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันคือการตอบสนองของ reflex ของร่างกาย ซึ่งมันเป็นการตอบสนองอัตโนมัตินะคะ เนี่ยเห็นปะ
เรเดียว
อันนี้ทิ้งน้ำหนักยังน้อง อันนี้มันเขาจับอีกอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ย อันนี้ได้หรือทำเล่น
ไม่ได้ทำเลย
เอ้ย ได้แล้วเมื่อกี้แรงมาก เฮ้ย ได้แล้ว ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ได้แล้วทุกคน <laughs> แล้วก็จะเคาะตำแหน่ง radial นะทุกคน นี่คอยดูเดี๋ยวเราจะเคาะมือตัวเองแล้วมันก็จะแบบกระดกถ้ามันมีการตอบสนอง
ลิ้น หายไปไหนอ่ะ อันนี้คือมันเป็นการตอบสนอง reflex โดยอัตโนมัตินะทุกคน โดยการใช้ไม้เคาะ คือมันเป็นการที่มันตอบสนองเอง สวัสดีใบตอง นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขอให้ดูตรงนี้เป็นบริเวณที่เรียกว่า patella นะคะ เป็นกระดูก patella ซึ่งมันสามารถตรวจ reflex ข้อเข่าของหัวเข่าได้ เดี๋ยวเราจะขอให้ดูว่ามันตอบสนองยังไง
ระวังนะ ระวังระวัง
อันนี้เป็นการตอบสนอง Achilles tendon นะคะ
เออหดอยู่
มันต้องมองตรงป่ะหรือมองที่ไฟ
มองตรงหดหดหด หด
โอ้ ตาวิ้งเลย
หดเลยหดหดเลยดูดู
อันนี้เป็นการตรวจอะไรนะ cornea ใช่ปะ
อืม ของฟ้าน่าจะหดชัดที่สุดแล้วหดแบบรุนแรง
ทำไมอ่ะ <laughs>
หรือเพราะตามันสีอ่อนวะ
อืม ตาเขาสีอ่อนไง
มันเลยเห็นง่าย เออได้อยู่ ไหนลองทดสอบ
อันนี้ก็คือตึกที่เราเรียนตึกแพทย์พัฒน์ ที่จุฬา ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับหอ โอ้ แดดแรงมาก
เออ
ตึกที่เราเรียนอ่ะทุกคนมันเป็นตึกที่ใช้สอบกสพทด้วยนะ เพราะว่าตอนที่เราสอบ
ให้เงาพันละ
เอ่มสอบเข้าเมื่อปีหกสี่เราก็ได้มาสอบกสพทที่นี่นะคะ ตึกที่ใช้เรียนวันนี้ที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละก็เป็นตึกสอบกสพทด้วย
กลับเลย
สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อันนี้คือถ่ายอีกวันหนึ่งนะคะ คือเมื่อวานเราลืมถ่ายปิดคลิปนะคะ ก็หลังจากที่เลิกเรียนแล้วนะ ก็กลับหอทำงานแล้วก็นอนนะคะ ก็สำหรับการเรียนในหนึ่งวันก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย